นะครับวันนี้จะมากินหม่าล่ากันนะครับ นี่หม่าล่าร้านเนี่ยหน้าหมู่บ้านเนี่ยฮะไดมอนด์วิวหม่าล่าไดมอนด์นะครับ by ฝนทิพย์นี่ร้านนี้ถือว่าอร่อยเด็ดครับ นี่ครับเดี๋ยวมาชิมกันนะ ชุบ แบบเผ็ดๆร้อนๆเลยสำหรับสายที่ชอบเผ็ดร้อนนะ นี่ ชิมก่อนเลยครับอันนี้เนื้อ ไปครับ เผ็ดร้อนแบบแสบปากมาก ใจยังน้อยกว่าวาซาบินะ นี่เรามาชิมเห็ดเข็มทองครับ เห็ดเข็มทอง พันเบคอนนะนี่ ไป ยังเด็ดครับกรึบๆเลย ไป สุดยอดครับ ใส่กรอกไป อร่อยมากครับร้านนี้ ถือว่าเด็ดเลยฮะย่านคลองสองนะ หม่าล่าไดมอนด์ by ฝนทิพย์ อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับหมู่บ้านไดมอนด์วิวนะครับ ร้านนี้ถือว่าอร่อยเด็ดเลย ใครอยู่แถวๆนี้ลองมาซื้อชิมดูนะเขาขายดีมากนะร้านนี้ของเขามีเติมตลอดนะนี่ลองไปซื้อทานดูนะครับ ไปอร่อย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามช่องโต้งปืนโตด้วยนะครับ YouTube Facebook TikTok คลิปหน้าจะมากินอะไรอีกนะครับ ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับ